เรื่องนั้น แต่เป็นเพราะตั้งแต่หนุ่มสาว ความรักในวัยรุ่นถือไม่ใช่เรื่องแปลก สำหรับบางคน จากการพิสูจน์มา ปกป้องความรักของตัวเองเป็นใหญ่ ระแวงหรือกลัว
สามารถติดต่อได้อย่างรวดเร็วทันท่วงที โดยเฉพาะในการดูแลเด็ก
ถ้ามีปัญหาอย่างนี้นี่คนรอบข้างที่เห็นไม่ว่าจะเป็นครอบครัว
เรามีสโลแกนภาษาอังกฤษโดยเฉพาะไม่ใช่ซ้ายขวานะครับบนหน้าอกเสื้อของน้องๆเองฮะเห็นไหมครับ พี่แอฟฮะ
ไม่ให้เกียรติกัน พวกเราโดนทำร้ายฉันรักเขา ที่ฉันทนเพราะกลัวพ่อแม่รับรู้ ฉันต้องทนเพราะฉันไม่กล้าบอกใคร ฉันต้องทนเพราะฉันกลัวเขาทำร้ายฉันซ้ำอีก ฉัน
ขอเสียงปรบมือให้กับสำเนียงของท่านหน่อยฮะ แปลว่าแปลด้วยแปลด้วยแทนของวัยรุ่นที่จะไปสื่อสารกับวัยรุ่นทุกคนนะครับให้ร่วมกันยุติความรุนแรงนะครับมี
เสวนานะคะ มีเล่าประสบการณ์จริงค่ะ วันที่เธอถูกทำร้ายจากแฟน วันยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีนะคะ พวกเราเยาวชนวัยรุ่นก็
น้องช้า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 ๆนิดนึงช้าช้าๆนิดนึง
และหลังจากที่เรารณรงค์เสร็จนะคะ ยังมีการเสวนาต่อนะคะ
ค่อนข้างที่จะ
จบหรือเรียนอยู่ใช่ไหมฮะเรียนอยู่ปริญญาตรี
ใช่ ค่ะเรียนอยู่ด้วยแล้วก็มีวุฒิการศึกษาในระดับปริญญาตรีประมาณนี้ไม่น้อยเลยนะคะเรื่องของการทำลาย
ครับ ไม่น้อยครับเกินครึ่งไปที่70ก็ประมาณ
ใช่ 74% นะคะแล้วก็
ครับ